อ่า สวัสดีพี่ครับสวัสดีเนาะ โอ้ นุ่งแสงสีขอรับ โถพี่ใครลาวหนอฮะใครน้องมาลองมา คือตอนนี้เสด็จแม่ไม่อยู่ในพระราชอุทยานฮะ เดี๋ยวไปหน่อย ไปกับใครหรอไม่รู้เสด็จพ่อบอกว่า มีคนรูปร่างหน้าตาเหมือนพ่อไปเชิญเสด็จแม่ออกจากพระราชอุทยานไปสิบห้าวันแล้ว อ่า ที่นั่นแหละ ที่นั่นแหละโอ้มันจะยาวไอ้ไร ไอ้ไรวะขอพรเจ้าแหละลบ ตัวเกิดแต่เปรต เลยต้องนอนไปว่าเพลินนี่เตรียมตัวพี่หมอพี่เมืองนะไปตามแม่แม่อยู่ไหนไปสืบไปรู้ว่าไปกับใคร แล้วตอนนี้เสด็จพ่อคนเดียวนี่แหละพูดอยู่ไม่หยุดว่าแม่ไปกับชู้ไปกับชู้น้องละอายคนจริงๆนะอยากจะชวนพี่หมอพี่เมืองถ้าหากพี่เมืองพี่หมอไม่ไปฉันก็ลำบากนะหวังว่าพี่คงเข้าใจเอาฉันไปรอหน้าพระราชวังเตรียมตัวเร็วนะ ฉันจะรอ อ่ะร้ายก็ไปนั่น แล้ว มึงกินเล่ สมเด็จพระนาง เขาว่าไปกับชายชู คือแก่ๆเลยวะ เคยแก่ พระนางเอมาราเนี่ย คนในอยู่มันไม่แก่เมืองเอ้ยมันเกี่ยวกูแต่ เออในอยู่นี่โรคมันโรควิทยาศาสตร์ พอตื่นขึ้นมาไม่เห็นเห็นสีดำดำเขียวเขียวเหลืองเหลือง เห็นปากเมียแดงเว้ แดงเว้ มันหัวใจนี่ก็มันมันเชิญคนแต่แหลกไหมนะตื่นออกมาจากที่นอนมานั่งงงอยู่ที่ ที่นอกนอกจานปากเขียวใบสิบ ใครเมียมึงอ่ะ เหี่ยวแดงปากเขียว เออ กูแหลกคนทั่วไปนั้นแต่มึงว่าคนแก่คนแก่แล้วมึงว่ารือนี่ก็แม่แต่มึงเพิ่งได้ลูกโอนอยู่ไม่ใช่หรือ เออ นั่นนะกูไปเยี่ยมแกแล้วไม่เท่า เห็นไหมแกเปลือกูยังได้ลูกอ่อนอยู่เลยเอาไหม <laughs> แม่เท่าแกเป็นคนขี้เกิดเป็นนั่นนะ มึงอย่าพูดแม่เท่ามึงเลยว่าขี้เกิด มันต้องโทษพ่อเท่ามึงนาน พ่อเท่ามึงเนี่ยโอ้ผมว่าจีก็ว่าเลยอาจจะแม่เท่าไอ้เมืองลาวเลยตายใหญ่เปรตแรงของนี่ไอ้คน อี ฮะเตรียมตัวน้องไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอีกคนอี เสียงว่าอีโยเด้งมา มาต่อใด เห็นว่าวันนี้ไม่รู้มาเมื่อใด เดี๋ยวถึงมันไปอยู่ไหนนู่นๆอยู่จะเดาที่ปากทางไอ้พังลาตรงนั้นสังเกตได้ง่ายเลยมันไปอยู่กับบ้านเอ่อเอ่อ ญาติกูหน้าหน้าหน้ามันนะแต่ว่าญาติกู ไอ้ทางเข้ามันนะ มันบอกกูว่าถ้าว่าไปทางนั้นกะพอไปถึงพังลาแล้วกะไอ้เลี้ยวซ้ายเห็นเป็นพานอยู่ที่ตีพานนั้นมีสัญลักษณ์ว่าย่อหยอดแดง เมียมึงไปอยู่เออ ทางเข้ามันคือมีสัญลักษณ์ว่ามีพานแต่เข้าไปทางต้นย่อหยอดแดง เออ เข้าไปแย่งอียอดแดง ตายใหญ่ อีกูก็เป็นห่วงนาเราไปหายอดแดงตึกเดียวเออแช่อยู่ไป เดินทางเดียวน้องอีคอย หาเอาก็ดีเหมือนกันเฮ้ยเป็นดีวันศุกร์เลยดิ แล้วใช่ ไม่ได้ไปสู่เราที่เด็กเด็กเที่ยงเด็กบ่ายโมงนะดุยไปสักเดียวเดียวว่ามึงอีคาดมันพลือพลือรู้สึกอยากอยาก เฮ้ยเฮ้ยอยากอยากอยากโยแดงไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูเราอยากโยแดงอยู่เพื่อ ไปเพื่อเลยป่านนี้ดึกเลย อ่ะเอาเป็นดีนี่วะเอ่อการเราจะถือว่าเราเอ่อทำอะไรก็ตามอย่าอย่าอย่าให้ให้ผิดระระบบธรรมเนียมว่าเป็นนั่นแหละการไปเสีย เออก็ได้การถึงไงการถึงอันโลนู่นเลยให้ช่วยคุ้มครองป้องกันไว้เราไปพบห่านใหญ่เดียวทะเลทะเลไปไหน เออ มัน มัน จะว่า ไอ้เลย ภาษาเด็ด โอ้ย ตะบัด ใช่เจ็บอย่างงูเร็วเวลาตัดเอ้ามันไม่ใช่พันนั่นเนี่ย ไม่ใช่เจ็บอย่างงูเร็วเวลาตัด เออกว่ามันดี เฮ้ ฮาลิกะเล กะเล ฮาลิกะเล กะเล เฮ ปนุกะเลปนิกะเล ปนุเลตกปนีเลออกนั่งเยะตรงที่ข้างตุ้ม ไม่ทันเลเลย ทั้งรังทั้งเคยขี้ทั้งเพ เอ วันนี้เรามา ที่ห้านตักบาตร ที่ห้านตักบาตร ขอบคุณสามารถ ได้รับเรามา ตัวผมขอบค น ใจอุ่นหนักหนา บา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  เมอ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  มาแล้วทำเลย เช่งเคยไอ้บัง เช่งเคยไอ้บังโอ้ อาย่ายรู้ไอ้บิงนี่เปรต ลองเพลงอย่างเชงเคยกูไอ้บักเชงมาเล่นถึงพระราชาอยู่แล้วไปมาเนี่ย มือจริงแกเปรตนี่ แล้วพระแสงสิทธิ์ตั้งจิต เอ้ยอย่าได้ พระแสงที่ตั้งจิตซื้อมาแม่พอเมื่อประสบแล้วจะพากลับสถาน เป็นเล่มเดือนในเดินทาง แล้วกลางดงดาน ยกนิทานเมโทอสุรี มาคอยรับอามทรัพย์ เอ้ยแล้วที่นาดำ เมื่อคอยรับอามทรัพย์ที่นาทำเป็นเวรกรรมขององค์ เงยมาเอสี พาพระนางมาถึงทำกำบดี จึงจอกพี่ให้หลับไปกับตา โอ้เจ้าพระคุณตูนกระหม่อม แล้วก็เมีย เจ้าพระคุณตุนกระหม่อมก็เมียเอ้ยไม่ควรเลยมาทิ้งขว้าง อยู่ที่กลางปรึกษา เป็นเวรกรรมของพระนางอยู่กลางป่าโอเอมารา จะพึ่งพาผู้ใด ไม่รักใครทำไมใจ ไม่กล้าเสีย ไม่รักใครทำไมใจไม่กล้าเสียเอาเมียทิ้งไว้ บ่าวเอออยู่ที่สายดงเย้ย นางเดียว จกร่างแล้วนางสามเวยนางนางลงร้องไห้ เทพวายโยน โธ่เอ๋ยพระเจ้ากรุงนรินทรา ทำไมทำกับเมียอย่างนี้ เมียไม่คิดเลย ว่าพระองค์ จะพาเมียมาทรมาน ให้อยู่กลางป่ากลางเขา มองซ้ายก็ไม่รู้จะไปไหนมองขวาก็ตื้นตัน ทำไมพระองค์ทำกับหม่อมฉันอย่างนี้ ถ้าคิดจะฆ่า ทำไมไม่ฆ่าเมียเสียล่ะ เอามาทิ้งมาขว้างไว้กลางป่า แล้วเหมราจะไปไหน เหนือใต้ตกออกไม่รู้ไม่เห็น ทำไมทำกับหม่อมฉันอย่างนี้เบคะ เมียไม่เคยคิดนอกใจ ไม่เคยคิดจะทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติของพระองค์ นี่เหรอการตอบแทนของเจ้าคนไหนคน พระองค์ไม่น่าทำกับเหมราเลย ถ้าไม่รัก ก็ฆ่าเมียเสียสิ โอ้ย แล้วฉันจะไปทางไหน จะพึ่งใคร พี่เรือนอยู่ไหมคะ บอกทางเหมราด้วย หรือใครที่รู้จัก โปรดสงสารเหมรา เหมราจะตาย ก็ขอให้ได้กลับไปบอกผัวบอกพี่น้องว่าฉันไม่ได้นอกใจเลย พระเจ้ากรุงนริศเจ้าค่ะ กลับมาเถอะค่ะ เมียยังคิดถึงคิดถึงพระองค์มากค่ะ แล้วสงสารตัวผัวทุม เอ้ยเอ้ยบ่าวเอ้ย สงสารตัวผัวทุมยังนุ่มยังแน่นมองแลนมกลมแลแก้น ของพระนางเนนเลย ว่าโอใจปัสดามีนาเลยปุโตเอ้ยทิ้งกวาง วายกลางดง ไม่พอใจทำไม มีกาเสียตัวละมันเมียไว้ไหน เต้วเปลยโอม นางลงติดปิดทางอย่างไว้องนางมาลงในป่า ป่าเดียวได้แต่สักนิดนางไม่คิด ว่าใจโลก แล้วเลยาเลย แต่เรื่องนี้นางไม่คิดว่าถูกโลกต้องจำจอกเศร้าใจ อย่าเดินหรือเตย เวนเคยทำ อย่าเด้อกำเคยสร้างนั่นแหละนางปากายยอมตัวตายเอมารา แล้วตั้งหน้าเดิน โอ้เอ๋ย ชีวิตเหมรา ทำไมต้องมาตกยาก ทำไมต้องมาว้าเว เอกากาย เวรอันใดนะเนี่ย ที่มาสนองฉัน ต้องทุกเวทนา อยู่ในป่าโดยไม่มีใครเหลียวแล ญาติมิตร ก็ไม่รู้จะพึ่งใคร จะเดินทางไปทางไหนก็ไม่รู้ โอ้ ถ้านายสามารถจ๋า ช่วยบอกทางเอมราด้วย ถ้านายชนะ ชนะบัวทองคนลูกหล่อ ช่วยชี้ทางให้เหมราด้วยเถิดค่ะ ว่าโอเอมารา ไม่รู้ว่าไปไหน ไม่รู้ว่าไปไหน เมื่อผัวน้องจากไป น้องเสียใจจังเลย เมื่อผัวรักหักรัง เมื่อผัวรักหักรัง มานี่นางไปแล้ว เมื่อนี้นางไปแล้ว โอบรมโปแก้ว โอบรมโปแก้ว มาทิ้งเมียแล้วเว้ย มาทิ้งเมียแล้วเว้ย ช่างเธอเลยใจใหญ่ พระองค์ไม่น่าเลย พระองค์ไม่น่าเลย พุทโธเอ้ยความรัก ก็ต้องมาหักปัง เป็นยิ่งจัวบัวรัง เป็นยิ่งจัวบัวรัง พระนางบอกกล่าว พระนางบอกกล่าว จะก็เตือนเพื่อนเศร้า ที่นางนาโรงนั่ง ที่นางนาโรงนั่ง จำไว้เธอเศร้า แต่ถูกเบาจริงจัง เมื่อความรักผิดหวัง เมื่อรอยจังลืมตัว ให้ร้อนร้อนเน่าเน่า พระนางเจ้าปันป่วน เสียงจานีโอยอ้วน เสียงจานีโอยอ้วน เตียวกำกลวนเรียกบัว เตียวกำกลวนเรียกบัว โอ้ยมารา ต้องต้องมามองมัว มาถูกผัวทิ้งขวาง เสียเหมือนนางกะจานี ที่กิดกาผัวเก่า วางจะเอาผัวไหม วางจะเอาผัวไหม น้องไม้เคยนอกใจ แต่ทำไมผัวนี้ พระเจ้าเอ้ยโปรดช่วย มาก้าวด้วยเมียดี ให้ปบปลา สามี ก็อยู่ที่แห่งใด หรือมาเจียบเจ้า หรือมาเจียบเจ้า เบาเบากัดกง โอ้ใจปลาตอง ได้นี่น้องไปไหน ได้นี่น้องไป ไหน โอเอมารา ว่าโอเอมารา รู้สึกว่าเศร้าใจ แล้วจะตั้งงามสามเวย ไว้ใน ดง เลยยกนิทานคุณมัน เงยเมโทยะ เลยยกนิทานคุณมารเมโทยักษ์ เข็นใจหนักเมียดาวาพาเสียหาย เมียเจ็บท้องร้องครางก็ปางตาย เมื่อไม่ได้เลือดพลันนางอย่างตั้งใจ พี่จิงจอกบอกจะพา แล้วมาเร็ววันให้มารันห้วยองค์นึกสงสัย อิโลมัมมันรองมองจิตใจ ต้องตามไปสืบดูให้มันรู้ดี เรื่องพระนางเอมารามาถึงไหน ความร้อนใจเลื่อนเลื่อนไอ้จิงจอกเอ้ยแล้วเพื่อนพี่พี่ ไอ้เมโทราพนา แล้วพากายีก็พาพอดีไปประสบพบพระนาง เงยแล้วพบพระนาง